มาทุกคนหวัดดีก็วันนี้ไปเจอเกมจริงๆเป็นเกมเก่ามากเลยนะแบบว่า ถ้าใครเคยเล่นก็จะอ๋อมันเป็นเกมแบบเก่าเก่าสุดๆเลยอะแต่ว่าแบบมันเป็นเกมฝึกสมองแล้วก็เป็นเกมที่พาเพลินได้เลยนะก็ ไม่รู้คิดยังไงก็อยากลองเล่นดูเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเล่นเลยแล้วก็อยากจะมาลองเล่นดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งจะได้ก็พอจะรู้เทคนิคแล้วนะก็อยากจะมาลองเล่นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ชื่อเกมปีศาจกับพระก็กดง่ายๆก็คือมันจะมีฝั่งที่ ฝั่งอย่างละสามพระสามปีศาจสามซึ่งห้ามให้จำนวนปีศาจเยอะกว่าพระไม่งั้นปีศาจจะแดกพระตุยนะก็พยายามทำให้มันข้ามฟากให้ได้ครบประมาณนี้นะก็สามารถหาเล่นได้ใน Google เปิด Google เข้าไปแล้ว search คำว่าปีศาจกับพระก็จะเจอเกมเลยมาเรามาเล่นกันนะครับจริงๆเกี้อาจจะฟลุกก็ได้นะเดี๋ยวลองมาอีกทีหนึ่งนะครับอ่าผมกดบาโวก่อน กด restart ลองเล่นอีกทีหนึ่งตะกี้อาจจะฟลุกนะไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็เพลินดีอ่ะมาเริ่มกันนะฮะ เดี๋ยวจะพูดถึงฟลุกแหละเพราะว่าลืมแล้วทำไง นะก็จะมีปีศาจสามพระสามนะครับอย่าอย่าให้มันอยู่ใกล้กันเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้กันเนี่ยมันจะ มันจะซัดตุยเลยยกตัวอย่างเดี๋ยวทำให้ดูนะ สมมุติ อันนี้ปีศาจสามพระสองฮะ ถ้าอันนี้ไปปุ๊บ สองตัวนี้ก็โดนกินเลยอ่าเดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหม เพราะว่าจำนวนปีศาจมันเยอะกว่านะ เริ่ม ลุยกันนะครับ ก็ พยายามข้ามให้มันได้ครบๆนะกดโกก็คือให้ใช้เรือข้ามนะฮะ ก็เอ่อถ้าเอาอันนี้ลงมันมันเท่ากันหมดนะเอาพระลงปุ๊บ โอเคปีศาจ ว่ายกลับ แล้วก็ เอาเฮ้ยพลาด เออพอกลับมานี้มันสามเลยเข้ามามามา มันต้องเริ่มอย่างนี้แหละ ให้ปีศาจกับ พระ แล้วก็ถ้าปีศาจลง อ่าโอเคพระเยอะกว่าละ นะ เอ่อเหมือนว่าจะเริ่มผิดอ่ะแต่ไม่เป็นไรลองดู เพราะว่าถ้านี้ปีศาจไปสองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พระจะตุยไหมอ่ะลองดู เพราะอันนี้ปีศาจสองแล้ว นั่นไงเห็นไหมโดนโดน โดนกินตำแหน่ง น่าจะเริ่มอย่างนี้แหละ เริ่มตรงนี้ก่อนปีศาจกับพระก่อน อ่า นึงนะขอคิดก่อนนะ แล้วถ้าพระลง แล้วใครเข่าอ่ะ เอาพระกลับไปก่อน เอาพระกลับไปก่อน และอันนี้ปีศาจปุ๊บปุ๊บมันก็จะออกแนวตะกี้นี่เลยก็คือโดนตุยอ่าโอเครู้ละ รู้ละรู้ละเอาปีศาจไปคู่เลย ไป ปีศาจพายเรือไป โอเคทิ้งไปอันนี้ก็จะเหลือสามหนึ่งแล้วได้อยู่ได้อยู่ ในเมื่อสามหนึ่งเนี่ยนะ แล้วไงอ่ะ อันนี้คืนมา แล้วก็เอาพาสอง โอเค มันก็จะเท่ากันละสองสองหนึ่งหนึ่ง โอเค ถ้าสมมุติลงจะโดนไหมวะ อ่า โอเค เท่ากันแล้วนะ เสร็จแล้วถ้าเอาพระกับ มันต้องหาคนพายกลับ เอาพระกับปีศาจไป ค่ามันก็เท่ากันนี่หว่า แล้วถ้าปีศาจไปคู่พระก็ตุย อ่าแป๊บนึงนะ อ่า โอเค ถ้าปีศาจลง ไอตัวนี้จะโดนแดกไหมเนี่ย รีบ เออ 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 อย่างนั้น อย่างนั้น เออ อย่างนั้น อย่างนั้น โอเค โอเค อ่า อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว ยังไงฝั่งนี้เยอะว่ะ จัดไป อ่ะ อ่าแล้วอย่างนี้ เออ เพลินดีนะ โอเค เกม <laughs> สนุกดีครับ ก็ถ้าอยากใครอยากลองเล่นก็ search ใน Google นะ แล้วก็ search กดคำว่าเกมปีศาจกับพระนะครับ ก็เจอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ